ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการอ่านนิยายเรื่องศึกรบทะลุสวรรค์หรือสัประยุทธ์ทะลุฟ้า ตอนที่สามร้อยเจ็ดสิบสองของนิยายชื่อตอนว่า การแก้แค้นนองเลือด เมื่อเวลาผ่านไปกลางคืนก็ค่อยๆจางหายไป เมื่อแสงแดดยามเช้าจากฟากฟ้าอันไกลโพ้นสาดส่องทั่วพื้นดิน สัญญาณแห่งชีวิตก็ปะทุขึ้นอีกครั้งในเทือกเขาสัตว์อสูร ซึ่งเงียบสงัดตลอดทั้งคืน นกขนาดใหญ่จำนวนนับไม่ถ้วนร้องเพลงพร้อมกัน เพลงของพวกมันยังคงอยู่ในป่าและไม่จางหายไปเป็นเวลานาน จู่ๆก้อนหินก้อนใหญ่ก็กลิ้งไปมาและตกลงมาตามหุบเขาที่ชัน ทำให้เสียงดังที่เปล่งออกมาเมื่อตกลงมาทำให้สัตว์นกที่อาศัยอยู่ใกล้ๆหวาดกลัวจนพวกมันรีบกางปีกและหนีไป หลังจากที่หินภูเขาตกลงมาทางเข้าถ้ำที่มืดและดำก็ถูกเปิดเผย ร่างชุดดำเดินออกไปทันทีเซียวเหยียนรีตาที่เอียงของเขา ในขณะที่เซียวเหยียนกวาดผ่านท้องฟ้าสีฟ้าที่ปกปิดบางส่วน ซึ่งซ่อนอยู่หลังเมฆหมอกที่หนา เขาหายใจออกเบาๆและพูดเบาๆว่า อาจารย์มีร่องรอยของนักเรียนนิกายเมฆหมอกอยู่ใกล้ๆเราหรือไม่ ใช่ เสียงหนึ่งเปล่งออกมาอย่างรวดเร็วจากภายในหัวใจของเซียวเหยียน อีกไม่กี่ร้อยเมตรจากอีกฟากหนึ่งของหุบเขานี้มีชีจำนวนมากที่มีความแข็งแกร่งแตกต่างกันไป นอกจากนี้ยังมีบางส่วนกระจัดกระจายไปในทิศทางอื่น หยุนซานได้ทิ้งร่องรอยพลังงานไว้ในร่างกายของเจ้า แม้ว่าข้าจะปกปิดร่องรอยนี้ไว้แต่พวกมันก็ยังสัมผัสได้ถึงเพียงเล็กน้อย ดังนั้นพวกเขาจึงสามารถใช้สิ่งนี้เพื่อคาดเดาตำแหน่งของเจ้าได้อย่างคลุมเครือ อย่างไรก็ตามโชคดีมากที่พื้นที่ที่สามารถจำกัดการค้นหาให้แคบลงยังคงมีขนาดใหญ่มาก พวกเขาต้องค้นหาอย่างระมัดระวังเพื่อให้แน่ใจไม่อย่างนั้น พวกเขาจะพบสถานที่นี้เมื่อคืนนี้แล้ว เฮ้พวกเขาดื้อรั้นจริงๆดูเหมือนว่านิกายเมฆหมอกจะกระตือรือร้นที่จะฆ่าข้าจริงๆเซียวเหยียนหัวเราะอย่างเย็นชา ตอนนี้เจ้าไม่สามารถรั้งพวกเขาไว้ได้ มิฉะนั้นถ้าผู้อาวุโสของสำนักเมฆหมอกค้นพบเรา เจ้าจะต้องเดือดร้อนแน่นอนยิ่งกว่านั้น ข้าต้องการอย่างน้อยครึ่งเดือนก่อนที่ความแข็งแกร่ง ทางวิญญาณของข้าจะฟื้นตัวเต็มที่ ดังนั้นเจ้าต้องพึ่งพาตัวเองหากต้องการหลบหนีจากการปิดล้อมของนิกายเมฆหมอกที่ล้อมรอบบริเวณนี้ ในช่วงครึ่งเดือนนี้เย่าเหลาเตือนอย่างจริงจัง เซียวเยียนบยักหน้าอย่างเงียบๆครั้งสุดท้ายที่เย่าเหลาหลับไหลทำให้เขาเข้าใจว่าการพึ่งพาตนเองทั้งหมดหมายความว่าอย่างไร แม้ว่าตอนนี้เย่าเหลาจะไม่สามารถดำเนินการโดยตรงเพื่อช่วยเขาได้ แต่ประสบการณ์มากมายที่เขาสะสมตลอดหลายปีที่ผ่านมายังคงสามารถให้ความช่วยเหลือแก่เซียวเหยียนได้มากมาย ดังนั้นเซียวเหยียนจึงไม่กังวลแม้แต่น้อยแม้ว่าสถานการณ์จะค่อนข้างอันตราย เนื่องจากตอนนี้ข้าถูกล้อมรอบด้วยสามทิศทางข้าจึงทำได้เพียงเดินลึกเข้าไปในเทือกเขาสัตว์อสูรและหาโอกาสที่จะออกไป ตราบใดที่ข้าสามารถสลัดคนที่ไล่ตามข้าและซ่อนตัวตนของข้าได้ ข้าคิดว่ามันจะไม่ยากที่จะออกจากอาณาจักรเจียหมาเซียวเหยียนกล่าวอย่างแผ่วเบา ใช่ทุกอย่างขึ้นอยู่กับเจ้าข้าจะช่วยด้วยการติดตามผู้คนที่ไล่ล่าเจ้า เสียงของเย่าเหลาค่อยๆเบาลงก่อนที่จะหายไปอย่างสมบูรณ์ เซียวเหยียนพยักหน้าเล็กน้อยไหล่ของเขาสั่นเล็กน้อยและปีกเมฆสีม่วงขนาดใหญ่ก็คลี่ออกจากหลังของเขา เขากระพือปีกและร่างกายของเขาเหมือนนกขนาดใหญ่ ในขณะที่เขาพุ่งตรงไปที่เมฆท้องฟ้า เมื่อร่างกายของเขาอยู่เหนือหุบเขาเล็กน้อยเซียวเหยียนหันร่างของเขาเขาลงจอดอย่างมั่นคงบนฝั่งตรงข้ามของหุบเหวทันที เขาค่อยๆคืนปีกเมฆสีม่วงเป็นรอยสัก และหันกลับไปมองดูป่าทึบ ซึ่งเริ่มส่งเสียงกรอบแกรบด้วยความรบกวนเล็กน้อย หลังจากสัมผัสได้ถึงการเคลื่อนไหว เขาหัวเราะอย่างเย็นชาเมื่อร่างของเขากลายเป็นเส้นสีดำที่พุ่งตรงเข้าไปในป่าทึบ ในชั่วพริบตาเขาก็หายตัวไปภายใต้ร่มเงาของใบไม้ที่หนาทึบ ไม่นานหลังจากที่เซียวเหยียนหายตัวไปกิ่งก้านของต้นไม้ที่อยู่อีกฟากหนึ่งของหุบเขาก็แกว่งไปมาเล็กน้อย ร่างมนุษย์กลุ่มหนึ่งส่งเสียงดังเมื่อพวกเขาส่องประกายและปรากฏตัวขึ้น พวกเขาถือดาบยาวส่องแสงอยู่ในมือซึ่งสะท้อนแสงเย็นหนาทึบภายใต้แสงแดด ไม่มีใครเลย เมื่อครู่ที่แล้วพี่ชายคนที่สองสัมผัสได้ถึงความเคลื่อนไหว ในอากาศรอบๆที่นี่ ทำไมไม่มีคนแม้แต่คนเดียวเลย บางทีมันอาจจะถูกสร้างขึ้นโดยสัตว์อสูรบางตัว อย่างไรก็ตามหุบเขาที่นี่กว้างไปหน่อยดูเหมือนว่ามีเพียงพี่น้องในนิกายที่เชี่ยวชาญเทคนิคชีเกี่ยวกับลมเท่านั้นที่สามารถผ่านไปได้ก่อน ใช่ จำคำสั่งของผู้เฒ่าอย่าต่อสู้กับเซียวเหยียนหากเจ้าพวกเจ้าพบเขา สิ่งที่เราต้องทำคือพยายามอย่างเต็มที่เพื่อถ่วงเวลา ครับ เสียงตอบรับอย่างเป็นระเบียบดังมาจากขอบหุบเหวจู่ๆเงาสองสามเงาก็พุ่งออกมา โดยใช้ลมอ่อนๆเพื่อให้ร่างกายล่องลอยไปในอากาศ พวกเขาเป็นเหมือนแมวที่ลอยอยู่ในสายลมค่อยๆตกลงไปอีกด้านหนึ่งของหุบเขาไม่กี่คนได้แลกเปลี่ยนสายตากัน เมื่อพวกเขาลงจอดก่อนที่จะยืนขึ้นและวิ่งเข้าไปในป่าทึบด้วยความร่วมมือที่ดี ในป่าทึบบนภูเขาร่างมนุษย์แวบวับไปตามกิ่งไม้อย่างรวดเร็วแต่ละครั้งที่นิ้วเท้าของเขากดเบาๆกับกิ่งไม้ ร่างกายของเขาจะใช้แรงนั้นเพื่อพุ่งออกไป ในระยะไกลอย่างกระทันหัน แม้ว่าจะมีสัตว์อสูรบางตัวที่มีรัศมีดุร้ายปรากฏขึ้นตามเส้นทางที่ร่างมนุษย์แวบวับผ่านไป ดูเหมือนว่าสัตว์อสูรเหล่านี้จะไม่มีเจตนาแม้แต่น้อยที่จะหยุดเขา แต่พวกเขาจะนอนราบกับพื้นก่อนที่ร่างมนุษย์จะมาถึงร่างกายของพวกเขาจะสั่นสะท้านขณะซ่อนชีของพวกเขา ท่าทางนั้นเหมือนกับว่าพวกเขาได้พบกับบางสิ่งที่น่าสะพรึงกลัว ผู้คนที่ไล่ล่าเริ่มห่างออกไปเรื่อยๆดูเหมือนว่าพวกมันจะสัมผัสได้ถึงการเคลื่อนไหวที่รวดเร็วของเจ้า ตอนนี้มีกลุ่มนักเรียนนิกายเมฆหมอกจำนวนมากที่รีบมาจากทุกทิศทุกทาง อย่างไรก็ตามโชคดีที่มีสัตว์อสูรขวางทางพวกมันด้วยความเร็วของการเดินทาง เจ้าควรจะสามารถหลบหนีพวกเขาได้อย่างสมบูรณ์ในตอนเย็น ทันใดนั้นเสียงของเย่าเหลาก็ดังขึ้นจากหัวใจของเซียวเหยียนซึ่งเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว เซียวเหยียนถอนหายใจอย่างเงียบๆด้วยความโล่งใจเมื่อได้ยินเรื่องนี้ เขาพยักหน้าเล็กน้อยและเงยหน้าขึ้นมองไปยังแสงที่อยู่ข้างหน้าเขาเมื่อไกลนิ้วเท้าของเขากดเบาๆอีกครั้งและร่างกายของเขาก็พุ่งออกมาเหมือนลูกศรที่ทิ้งคันธนูไว้ เมื่อร่างกายของเขาเข้าใกล้แสงสว่างที่ชายป่ามากขึ้นเรื่อยๆ เซียวเหยียนก็ขมวดคิ้วเล็กน้อยความรู้สึกตามสัญชาตญาณในตัวเขาทำให้เกิดความไม่สบายใจขึ้นภายในหัวใจของเขา อย่างไรก็ตามเขาไม่พบสิ่งใดเกี่ยวกับที่มาของความไม่สบายใจนี้ยิ่งกว่านั้นเย่าเหลาไม่ได้ออกมาพูด ดังนั้นเขาจึงเพียงแค่ระงับความรู้สึกไม่สบายใจภายในใจและจ้องไปที่ทางออกที่สดใสอย่างตั้งใจ เขาเพิ่มความแข็งแกร่งของขาของเขา และในที่สุดก็กลายเป็นเงาดำที่พุ่งออกมาโดยตรง ระวัง ช่วงเวลาที่ร่างกายของเซียวเหยียนพุ่งออกจากป่าเสียงที่เข้มงวดของเย่าเหลาก็ดังขึ้น แสงแดดที่เจิดจ้าและเจิดจ้าอย่างฉับพลันทำให้เซียวเหยียนหลับตาลงเป็นนิสัยตามเสียงร้องของเย่าเหลาอย่างใกล้ชิด และเสียงน้ำตาที่เล็ดลอดออกมาจากฟากฟ้า รู้สึกเย็นยะเยือกในหัวใจของเขาตามสัญชาตญาณร่างกายของเซียวเหยียนบิดตัวไปมาอย่างน่าประหลาด ในอากาศก่อนที่จะตกลงบนพื้น ร่างของเขากลิ้งไปมาบนพื้นหญ้าสองสามครั้งคล้ายกับเม่นกลิ้งลงมาบนภูเขา ก่อนจะเข้าไปในพุ่มไม้เล็กๆใกล้ๆตัวเขาซึ่งมีความกว้างเพียงไม่กี่เมตร ทันใดนั้นเขาก็เงยหน้าขึ้นและศึกษาท้องฟ้าสีฟ้าดวงตาของเขาหดตัวลงอย่างกระทันหัน ในขณะนี้มีสัตว์อสูรประเภทนกอินทรีขนาดมหึมาห้าตัวอยู่บนท้องฟ้าอันกว้างใหญ่ค่อยๆวนเวียนอยู่ด้านบน สิ่งที่ทำให้สีหน้าของเซียวเหยียนเปลี่ยนไปเล็กน้อยคือร่างมนุษย์ไม่กี่คนที่อยู่บนหลังสัตว์อสูรที่บินได้ห้าตัว แม้ว่าเขาจะอยู่ห่างจากพวกเขามากแต่เซียวเหยียนยังสามารถระบุตัวตนของพวกเขาได้จากเสื้อคลุมของพวกเขา นี่มันคนของนิกายเมฆหมอก บ้าจริงคาดไม่ถึงจริงๆว่าสำนักเมฆหมอกจะมีสัตว์ร้ายบินได้ในขนาดที่ใหญ่โตเช่นนี้ เซียวเหยียนกัดฟันและสาปแช่งเบาๆหากไม่ใช่เพราะความแข็งแกร่งที่เพิ่มขึ้นอย่างมาก ซึ่งทำให้เขามีความคล่องตัวมากขึ้น เขาคงจะได้รับบาดเจ็บจากการลอบโจมตีก่อนหน้านี้แล้ว สิ่งนี้เกินความคาดหมายของข้าเดิมที่ข้าคิดว่ามีเพียงระดับกษัตริย์จากนิกายเมฆหมอกเท่านั้นที่สามารถบินได้ ดังนั้นความสนใจของข้าที่มีต่อท้องฟ้าจึงเพ่งความสนใจน้อยลงเล็กน้อย ในท้ายที่สุดข้าไม่ได้คาดหวังว่าพวกเขาจะมีกลวิธีการเช่นนี้ด้วย นักเรียนนิกายเมฆหมอกที่แข็งแกร่งที่สุดในสัตว์ร้ายที่บินได้นั้นใกล้เคียงกับระดับเซียนสองดาว ออร่าที่อ่อนแอนี้ประกอบกับความสูงของพวกมันสามารถหลบหนีจากการรับรู้ของข้าได้ เสียงหัวเราะอันขมขื่นของเย่าเหลาดังมาจากหัวใจของเซียวเหยียน อาจารย์เจ้าไม่จำเป็นต้องโทษตัวเองข้าคาดหวังไว้แล้วว่าแผนการหลบหนีครั้งนี้จะไม่ราบรื่นอย่างแน่นอน เซียวเหยียนยิ้มเขาเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความมืดมิดขณะที่เขาพูด อย่างไรก็ตามมันไม่เพียงพอหากพวกเขาต้องการจะหยุดข้าด้วยคนเพียงไม่กี่คนเหล่านี้ ระวังและพยายามอย่างดีที่สุดที่จะไม่รั้งพวกเขาไว้มิฉะนั้น มันจะลำบากมากเมื่อกำลังเสริมมาถึง เย่าเหลาเตือนอีกครั้งเมื่อเขาได้ยินเจตนาข้าในเสียงของเซียวเหยียน ใช่ เซียวเหยียนพยักหน้ามือของเขาค่อยๆจับแขนเสื้อของเขา และรอยยิ้มหนาๆก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขา สัตว์อสูรที่บินได้ห้าตัวบนท้องฟ้าลอยยออยู่เหนือบริเวณนี้ ซึ่งถูกโดดเดี่ยวโดยป่า มีนักเรียนนิกายเมฆหมอกสองคนยืนอยู่ด้านหลังสัตว์อสูรแต่ละตัว ในขณะนี้ดวงตาที่วิตกกังวลสิบคู่กำลังเฝ้าดูพุ่มไม้ที่เซียวเหยียนซ่อนอยู่โดยตรง ท่านโม่เล่คนที่ด้านล่างคือเซียวเหยียนอย่างไม่ต้องสงสัย เราควรทำอย่างไรตอนนี้ ศิษย์สำนักเมฆหมอกบนหลังสัตว์อสูรปิ้นได้ถามชายวัยกลางคนร่างใหญ่ด้วยความเคารพ ปล่อยสัญญาณไฟก่อน สายตาของชายวัยกลางคนตัวใหญ่ จ้องขโมงและตั้งใจไปที่พุ่มไม้เล็กๆ ขณะที่เขาสั่งอย่างเย็นชาก่อนที่ผู้อาวุโสจะมาถึงเราต้องขัดขวางเซียวเหยียนไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ผู้นำนิกายเฒ่ากล่าวว่าเซียวเหยียนได้รับบาดเจ็บสาหัส แม้ว่าเขาจะทำให้ตัวเองเครียดและหนีไปได้แต่มีแนวโน้มว่ากำลังของเขาจะลดลงอย่างมาก ตราบใดที่เราชะลอเขาจนกว่าผู้อาวุโสจะมาถึงมันจะยากสำหรับเขาที่จะรอดตายได้ ผู้นำนิกายเฒ่ายังกล่าวด้วยว่าจะมีข้อยกเว้นเพื่อส่งเสริมผู้ที่จับเซียวเหยียน ไม่ว่าเขาจะตายหรือยังมีชีวิตอยู่ให้ดำรงตำแหน่งเป็นมัคนายก ยิ่งไปกว่านั้นคนคนนั้นยังจะได้รับอนุญาตให้เลือกวิธีการเพิ่มระดับและเทคนิคโต้ได้อย่างเป็นอิสระด้วย เมื่อคำพูดเหล่านี้ของชายวัยกลางคนออกจากปากของเขาการหายใจของนักเรียนนิกายเมฆหมอกที่อายุน้อยกว่าอีกเก้าปี ก็เร่งรีบในทันทีความโลภและความดุดันปรากฏขึ้นในสายตาที่พวกเขาเคยจ้องมองที่พุ่มไม้เล็กๆศิษย์ของนิกายเมฆหมอกที่ชาญฉลาดรีบดึงสัญญาลุกเป็นไฟออกจากกระเป๋าหน้าอกของเขา ไม่นานหลังจากที่คำพูดของชายร่างใหญ่ล้มลงจากนั้นเขาก็ดึงมันด้วยกำลังมหาศาล เมื่อเสียงที่ชัดเจนปรากฏขึ้นดาบยาวหมอกขนาดใหญ่ ที่มีเครื่องหมายเมฆค่อยๆก่อตัวขึ้นบนท้องฟ้าอันไกลโพ้น ช่วงเวลาที่ศิษย์ของนิกายเมฆหมอกปล่อยสัญญาลุกเป็นไฟ สายตาของคนอื่นๆในกลุ่มของเขายังคงจ้องมองไปที่พุ่มไม้เล็กๆอย่างตั้งใจ ดาบยาวอันคมกริบที่พวกเขาถืออยู่ในมือสะท้อนประกายแวววาวพลังชีที่จางหายไปและขยายออกไปอย่างไม่มีกำหนดบนขอบดาบ หลังจากเปลวไฟสัญญาและเสียงค่อยๆหายไปพื้นที่ก็ตกอยู่ในความเงียบอีกครั้ง ไม่มีการเคลื่อนไหวแม้แต่น้อยภายในพุ่มไม้เล็กๆเหล่านั้น ดวงตาของชายวัยกลางคนจ้องมองพุ่มไม้เล็กๆอย่างไม่กระพริบตาความเงียบแปลกๆของบริเวณโดยรอบทำให้ใบหน้าที่เย็นชา และเข้มงวดของชายวัยกลางคนเปลี่ยนไปเล็กน้อย ไม่นานหลังจากนั้นเงินเย็นก็ปรากฏขึ้นบนหน้าผากของเขาโดยไม่สมัครใจ พูดตามหลักเหตุผลเซียวเหยียนควรรู้ว่ายิ่งเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่เขาก็ยิ่งเสียเปรียบมากขึ้นเท่านั้น ขณะที่ชายวัยกลางคนร่างใหญ่กำลังจินตนาการถึงสิ่งต่างๆการเปลี่ยนแปลงก็เกิดขึ้นภายในพุ่มไม้ด้านล่าง ทันใดนั้นใบไม้ก็พุ่งออกมาอย่างระเบิดทะลวงท้องฟ้าเงาดำก็ยืมใบไม้มาปกคลุมและแตกออก ทันทีที่พุ่มไม้เคลื่อนตัวชายวัยกลางคนก็สัมผัสได้ถึงบางสิ่งในทันที สายตาที่มืดมิดและเย็นชาของเขาเพิกเฉยต่อใบไม้ที่ปิดบังสายตาของเขาและจับจ้องไปที่เงาสีดำนั้นโดยตรง ดาบยาวในมือของเขาเหวี่ยงอย่างรวดเร็วแม้กระทั่งสร้างภาพติดตาสองสามภาพต่อหน้าเขา ขณะที่ดาบยาวเคลื่อนตัวดาบคมกว่าสิบเล่มก็ถูกยิงออกจากปลายดาบพวกเขามุ่งเป้าไปที่ง่าดำทันทีและรุนแรง จุดที่ใบมีดดาบลงจอดนั้นช่างแยบยลอย่างยิ่งพวกเขาบังเอิญผนึกเส้นทางที่เงาดำใช้เพื่อพุ่งไปข้างหน้า ถ้าเขาบังคับให้เข้าจู่โจมเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะได้รับบาดเจ็บในที่เกิดเหตุ เห็นได้ชัดว่าเงาดำไม่เต็มใจที่จะได้รับบาดเจ็บ ด้วยเหตุนี้ดังนั้นเท้าของเขาจึงถูกสอดเข้าไปในพื้นหญ้าอย่างกระทันหัน โดยยืมแรงยืดหยุ่นเพื่อดึงตัวเองกลับมาอย่างรวดเร็วเขากลิ้งไปในอากาศทันที และถูกบังคับให้กลับเข้าไปในพุ่มไม้เล็กๆอีกครั้ง ฮ่าฮ่าเจ้าเด็กคนนี้บาดเจ็บสาหัสทีเดียวเลย มุมของชายร่างใหญ่วัยกลางคนเผยท่าทางที่ดูถูกเหยียดหยามโดยไม่ตั้งใจ ก่อนที่รอยยิ้มที่เหยียดหยามของเขาจะเผยออกมาอย่างสมบูรณ์แสงเจ็ดสีแวบวาบจากมุมปากของเขาทำให้รอยยิ้มของเขาแข็งที่อย่างรวดเร็ว ระวังชายวัยกลางคนหมอบลงเล็กน้อยและคำรามอย่างรุนแรง เสียงของเขาเพิ่งดังขึ้นเมื่อได้ยินเสียงกรีดร้องที่ทำให้เลือดไหลเวียนชายวัยกลางคนเงยหน้าขึ้นและท่าทางของเขาเปลี่ยนไปอย่างมาก เมื่อเขาตระหนักว่าสัตว์อสูรที่บินได้ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากเขาถูกแช่ในของเหลวเจ็ดสี ในขณะนี้ร่างของคนสองคนที่อยู่ด้านหลังได้ปิดกั้นด้วยพลังชีของพวกเขาในช่วงเวลาสั้นๆก่อนที่ร่างกายของพวกเขาจะถูกกัดกร่อนด้วยของเหลวเจ็ดสีให้เป็นกระดูกสีขาวสองกอง ความตายอันน่าสังเวชของสหายของพวกเขาทำให้ใบหน้าของนักเรียนนิกายเมฆหมอกที่เหลืออยู่รอบๆหน้าซีดด้วยความตื่นตระหนก พวกมันรีบสั่งสัตว์เวทมนต์ที่บินลงมาที่พื้น พวกโง่เขลาอย่าเข้าใกล้พื้นดินเซียวเหยียนอยู่ด้านล่างชายวัยกลางคนรีบร้องออกมาอย่างโกรธจัด เมื่อเห็นการกระทำของนักเรียนนิกายเมฆหมอก ฮ่าฮ่ามันสายเกินไปแล้วทันใดนั้นเสียงหัวเราะหนาทึบมืดมิดและเย็นยะเยือกก็ดังขึ้นในอากาศ ร่างมนุษย์พุ่งออกมาจากพุ่มไม้เล็กๆอย่างกระทันหันปีกเมฆสีม่วงบนหลังของเขากระพือปีก และเขาก็ปรากฏตัวขึ้นทันทีที่อยู่ข้างๆสัตว์อสูรที่บินอยู่ทั้งสามตัว ดาบใหญ่ยักษ์สีดำหนักในมือของเซียวเหยียนเร็วราวกับสายฟ้าในขณะที่มันตัดลมที่แตกออกสามร่องรอย หลังจากเสียงอู้วี่สามเสียงเลือดสดก็โปรยปลายลงมาในท้องฟ้าหัวของสัตว์อสูรทั้งสามตกลงมาจากฟากฟ้า สัตว์วิเศษที่บินได้ถูกฆ่าตายในที่เกิดเหตุนักเรียนนิกายเมฆหมอกทั้งหกที่อยู่บนหลังของพวกเขาได้ส่งเสียงกรีดที่น่ากลัว ขณะที่ใบหน้าของพวกเขาซีดความเร็วที่ตกลงมาอย่างรวดเร็วของพวกมัน ทำให้ลมป่าพัดผ่านบังคับให้ส่งเสียงกรีดกลับเข้ามาในลำคอ เมื่อเขาฆ่าสัตว์อสูรที่บินได้ทั้งสามตัวเซียวเหยียนก็เพิกเฉยต่อนักเรียนกลุ่มเมฆหมอกที่ตกลงมา ด้วยความแข็งแกร่งของพลังชีการตกจากที่สูงหมายถึงความตาย ร่างกายของเซียวเหยียนถูกระงับไว้กลางอากาศเขาเหลือบมองไปที่สัตว์อสูรที่บินได้เพียงตัวเดียวบนท้องฟ้า เขากระพือปีกบนหลังโดยไม่พูดอะไรที่ไม่จำเป็นและกระโจนเข้าใส่อย่างรวดเร็ว รีบออกไปซะ ใบหน้าของชายวัยกลางคนซีดขณะที่เขามองเซียวเหยียนที่กำลังยิงไปเสียงร้องเหมือนนกอินทรีถูกปล่อยออกมาอย่างรวดเร็วจากปากของชายร่างใหญ่วัยกลางคน ทันใดนั้นสัตว์อสูรที่บินได้ที่เหลืออยู่ก็ลอยขึ้นไปในอากาศอย่างรวดเร็วพยายามหลบหนี สัตว์วิเศษเพิ่งเพิ่มระดับความสูงเมื่อแสงเจ็ดสีโผล่ขึ้นมาอีกครั้ง มันเหมือนกับลูกศรคมที่ยิงตรงผ่านหน้าอกของนักเรียนนิกายเมฆหมอกข้างชายวัยกลางคนตัวใหญ่ ที่กลัวความตายของสหายของเขาจนหน้าซีด เลือดที่ร้อนและสดไหลออกมาจากด้านหลังชายวัยกลางคนร่างใหญ่ และในที่สุดก็กระเซ็นที่คอของเขา เดิมทีเลือดอุ่นแต่ทำให้ชายร่างใหญ่วัยกลางคนรู้สึกหนาวสั่น และความเสียใจก็ไหลออกมาจากหัวใจของเขา เขารู้สึกเสียใจที่โลภมากและการตัดสินใจของเขาที่เกี่ยวข้องกับคนเหล่านี้อย่างลึกซึ้งในการไล่ล่า ตั้งแต่เจ้าอยู่ที่นี่ทำไมเจ้าถึงอยากออกไป เงาสีดำปรากฏขึ้นในที่ว่างตรงหน้าเขาในทันที ในที่สุดในลักษณะปีศาจเขายกดาบสีดำหนักด้วยมือของเขาและกดนิ้วเท้าของเขาเบาๆ บนหัวของสัตว์อสูรใบหน้าที่ยิ้มแย้มของเขาราวกับปีศาจร้ายในสายตาของชายวัยกลางคน หากเจ้าต้องการให้ข้าตายเจ้าสามารถลืมการจากไปอย่างง่ายดาย ชายวัยกลางคนร่างใหญ่กัดฟันแน่นโดยที่ไม่มีที่ว่างให้หนีเขากำดาบยาวแน่นและหัวเราะออกมาอย่างดุเดือด พลังชีทั่วร่างกายของเขาพุ่งขึ้นในขณะที่เขายิงระเบิดใส่เซียวเหยียน ในขณะที่ถือกำลังอันทรงพลัง เซียวเหยียนมองดูชายวัยกลางคนตัวใหญ่ที่พุ่งเข้ามาด้วยเจตนาที่จะฆ่า เขาค่อยๆยกดาบใหญ่สีดำในมือของเขาและเหยียบหัวของสัตว์อสูรด้วยนิ้วเท้าของเขา ร่างกายของเซียวเหยียนพุ่งไปข้างหน้าเหมือนลูกศร เมื่อเสียงของดาบสองเล่มปะทะกันร่างทั้งสองก็พันกันและส่งผ่านกันและกัน มือของเซียวเหยียนถือดาบใหญ่ยักษ์สีดำเขาพลิกมือของเขาแล้วสอดมันลงบนหลังของเขาก่อนที่จะผิวปากปากของเขาขึ้นไปในอากาศ แสงเจ็ดสีพุ่งเข้ามาในแขนเสื้อของเซียวเหยียน จากนั้นเขาก็กระพือปีกทั้งสองข้างบนหลังของเขา เซียวเหยียนหันศีรษะและมองดูจุดสีเลขจำนวนมากที่จู่ๆก็ปรากฏขึ้นในขอบฟ้าอันไกลโพ้นรอยยิ้มอันเย็นชาปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขา ขณะที่ร่างของเขาร่อนลงบนพื้นอย่างรวดเร็วเขาหายเข้าไปในป่าทึบทันที ตั้งแต่ตอนที่เซียวเหยียนเก็บดาบใหญ่สีดำจนกระทั่งเขาจากไป เขาไม่ได้เหลือบมองชายวัยกลางคนร่างใหญ่ที่ยังคงท่าทีในการยกดาบของเขาเลยแม้แต่นิดเดียว ไม่นานหลังจากที่เซียวเหยียนหายไปกลุ่มจุดสีดำขนาดเล็กจำนวนมากมาจากขอบฟ้าที่ห่างไกล ก็ค่อยๆและขยายใหญ่ขึ้นในที่สุดพวกเขาส่งลมป่าที่แผ่กระจายไปทั่วท้องฟ้าทันที เมื่อพวกเขามาถึงจุดที่เพิ่งผ่านการต่อสู้ครั้งใหญ่จุดดำขยายใหญ่ขึ้นและจริงๆแล้วประกอบด้วยสัตว์อสูรที่มีรูปร่างใกล้เคียงกันมากกว่าสามสิบตัว มีผู้อาวุโสสามคนที่มีปีกพลังชีอยู่บนหลังของพวกเขาที่ตำแหน่งผู้นำของหน่วยบิน โมเลย เซียวเยียนอยู่ที่ไหน แล้วสมาชิกคนอื่นๆในกลุ่มของเจ้าหลักผู้อาวุโสทั้งสามโมต่างตกตะลึงกับผู้เฒ่าเมฆหมอกทั้งสามที่ดำเนินการเพื่อหยุดไหโปตงก่อนหน้านี้ เมื่อเซียวเหยียนได้ต่อสู้กับนิกายเมฆหมอกเป็นครั้งแรก ในขณะนี้ผู้อาวุโสคนหนึ่งกำลังจ้องมองชายวัยกลางคนร่างใหญ่ ที่ยืนอยู่บนหลังสัตว์อสูรโดยก้มศีรษะลงในขณะที่เขาร้องออกมาดังๆอย่างไรก็ตามโมเลยไม่มีปฏิกิริยาใดๆต่อการเรียกชื่อของเขา มีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ถูกต้อง ขณะที่พวกเขามองดูโมเลยผู้ซึ่งก้มศีรษะลงการแสดงออกของชายชราก็เปลี่ยนไป ในขณะที่เขาร้องออกมาเบาๆเมื่อเสียงร้องของเขาลดลงร่างของโมเลยที่ยืนอยู่ด้านหลังสัตว์เวทมนต์ก็สั่นสะท้านในทันใด ทันใดนั้นร่างกายของเขาก็ระเบิดเหมือนกับระเบิดต่อหน้าสายตาที่ตกใจของนักเรียนนิกายเมฆหมอกเกือบร้อยคน เลือดสดที่กระจายไปทุกทิศทุกทางก็ไหลลงมาจากฟ้าทันที ทันทีที่ร่างของโมเลยระเบิดสัตว์อสูรที่อยู่ใต้เท้าของเขาก็ส่งเสียงคร่ำครวญอย่างเจ็บปวด ร่างกายของมันสั่นอย่างรุนแรงครู่ต่อมาถูกปลดปล่อยและเกิดการระเบิดอีกครั้ง เลือดสดพร้อมกับเศษเนื้อไหลลงมาจากท้องฟ้า เกือบทำให้ทุ่งหญ้าเขียวขจีที่มืดมิดด้านล่างกลายเป็นฉากที่เหมือนตกนรก ขณะที่พวกเขาอดทนต่อเหตุการณ์อันน่าสยดสยองที่เกิดขึ้นต่อหน้าพวกเขา ศิษย์ของนิกายเมฆหมอกเกือบหนึ่งร้อยคนมีใบหน้าซีด ขณะที่พวกเขาลงไปในความเงียบคนที่ฉลาดกว่าบางคนดูเหมือน จะตระหนักถึงบางสิ่ง จากโศกนาฏกรรมครั้งนี้ มีมัน การแก้แค้น นี่คือการแก้แค้นที่เซียวเหยียนได้มอบให้กับสำนักเมฆหมอกเพื่อไล่ตามเขาต่อไปด้วยความตั้งใจที่จะฆ่า การแก้แค้นของหมาป่าผู้หิวโหยซึ่งถูกบังคับให้อยู่ในสถานการณ์ที่สิ้นหวัง จะทำให้ความหนาวเย็นกระจายไปทั่วหัวใจของบุคคล ผู้อาวุโสที่โตที่สุดมีใบหน้าสีเขียว ในขณะที่เขามองดูเลือดสดและกระดูกที่เหลืออยู่บนพื้นดิน เขากำหมัดและก้มศีรษะลงทันทีไปยังภูเขาขนาดใหญ่จำนวนมาก ในขณะที่เขาคำรามออกมาด้วยความเป็นปฏิปักษ์อย่างยิ่งใหญ่ เซียวเหยียนแม้ว่าข้าจะต้องไล่ตามเจ้าต่อไปหลายพันกิโลเมตร ข้าจะฉีกเจ้าเป็นชิ้นๆและข้าจะดึงกล้ามเนื้อออกแล้วหักกระดูกของเจ้าอย่างแน่นอน เสียงคำรามถูกส่งไปโดยพลังชีขณะที่มันแผ่กระจายไปทั่วภูเขา ไม่นานหลังจากนั้นในป่าทึบที่อยู่ห่างไกลออกไปเงาสีดำที่วาบอย่างรวดเร็วก็หยุดลงกระทันหัน เซียวเหยียนเหลือบมองท้องฟ้าข้างหลังเขาและค่อยๆเปล่งเสียงหัวเราะที่นุ่มนวลและเย็นชา เท้าของเขาแตะกับกิ่งไม้ทันทีและรีบวิ่งเข้าไปในป่าทึบก่อนที่จะหายตัวไป จบแล้วนะครับสำหรับตอนที่สามร้อยเจ็ดสิบสองของนิยาย ท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ